น้องก็ดูคะ มีดาว TikTok ชื่อดังท่านหนึ่งอักษรย่อ GNOX1 นะคะ ผู้ติดตามปัจจุบัน 1.4 ล้าน M นะคะ เขาเคยมีคำกล่าวไว้ว่าเกม Free Fire เนี่ย เป็นเกมสำหรับวิ่งเก็บเหรียญไว้ชุบผู้ชาย น้องก็ดูมีความเห็นยังไงกับคำกล่าวนี้บ้างคะ คิดว่าจริงหรือไม่จริงยังไงบ้าง ส่วนตัวของพี่อาซ้อนะคะก็คือค่อนข้างจะเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้นะคะ นอกจากจะชุบผู้ชายแล้วนะคะ หน้าที่ของพี่ก็คือมีหน้าที่ชุบคนดูเพิ่มขึ้นมาด้วย ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ นอกจากชุบนะคะ ชุบครั้งที่หนึ่ง วิ่งตัดหมอกไปนะคะ คนดูก็ดาวเอาชีวิตของพี่ที่พี่ให้ไปทิ้งนะคะ แล้วพี่ก็ยังคงทุลักทุเลกับการที่พยายามจะเก็บเหรียญหาเก็บเหรียญไปชุบคนดูของฉันและคนในตี้ของฉัน นับให้ด้วยนะคะว่าคลิปนี้พี่ชุบทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ เรียกได้ว่าสิงตู้กันเลยทีเดียว แล้วนี่ก็จะเป็นการชุบครั้งที่สอง แล้วก็จะเป็นชุบครั้งที่สาม ไม่รู้ว่าพี่จะได้ยิงตอนไหนนะคะ แต่ว่าเหมือนพี่ถูกสาปมาไว้ให้อยู่ข้างๆตู้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังคงมีหน้าที่รอชุบครั้งที่ 4 ยังคงชุบอยู่เรื่อยๆ ชุบครั้งที่ 5 ฉันจะได้ยิงคนกับเขาบ้างไหมเนี่ยอะยังคงชุบอยู่ครั้งที่ 6 นะคะ ก็อย่างที่จีโน่มันบอกแหละค่ะ เกม Free Fire ไม่ได้มีไว้ยิงกันนะคะ เกม Free Fire มีหน้าที่วิ่งเพื่อเก็บเหรียญแล้วไว้ชุบผู้ชาย ส่วนพี่เพิ่มเติมมานิดนึงก็คือมีหน้าที่วิ่งเก็บเหรียญไว้ชุบคนในทีมและคนดูนะคะ ใครก็ได้มาแบกพี่หน่อย พี่ก็อยากยิงกับคนอื่นเขาบ้าง พี่ถูกสาปไว้ให้อยู่แค่หน้าตู้ไม่ให้ขยับเขยื้อนไปไหนจนกว่าเหรียญพี่จะหมดตัวแล้วพี่ถึงจะมีอำนาจได้วิ่งเข้าวงได้ ใครก็ได้ช่วยพี่ด้วย